ขอขอบคุณเหล่าบราแมวประจำเดือนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนี่ลุงแมวเอง สำหรับในคลิปนี้ลุงแมวก็จะมาอัปเดต build ล่าสุดของตัวละคร Trinity ของลุงแมวว่ามีวิธีการจัด mod เป็นยังไงบ้าง และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ build ของ Trinity build แรกเนี่ยลุงแมวจะขอตั้งชื่อมันว่าบ่อน้ำพุเคลื่อนที่ โดยจะมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับ Mod Umbral Intensify และ Transcend Fortitude เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น Mod Overextended Stretch และ Cunning Drift เพื่อเพิ่มระยะรัศมีของสกิลต่างๆ ให้ครอบคลุมมากที่สุด Mod Fleeting Expertise เพื่อลดการใช้ค่า Energy ของสกิลต่างๆ ลงไปให้เหลืออยู่เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และก็เพื่อที่จะทำให้ค่า Duration ของเรานั้นมันเหลืออยู่เพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สกิล Energy Vampire เนี่ยมันจะได้รีด Energy ออกมาจากศัตรูได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ Mod Natural Talent เพื่อเพิ่มความเร็วในการใช้งานสกิลต่างๆ Mod Umbral Vitality เพื่อเพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุด และสุดท้ายก็คือ Mod Vampire Leech ซึ่งจะช่วยทำให้ค่า Energy ส่วนเกินที่ได้รับมาจาก Skill Energy Vampire นั้น ไปเพิ่มให้กับค่า Overshield ของตัวละครแทน ส่วนเรื่องของ Arcane เนี่ย ลุงแมวขอแนะนำให้ใส่เป็น Arcane Guardian คู่กับ Arcane อะไรก็ได้นะครับ ตัวละคร Trinity ของเรา มันจะได้ถึกมากยิ่งขึ้น เวลาที่ buff จาก Arcane Guardian มันทำงาน ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Trinity ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็จะเน้นไปที่การใช้งาน Skill Energy Vampire เป็นหลัก เพื่อเติมค่า Energy และค่า Overshield ให้กับตัวของเรา และเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่รอบๆ จะได้มี Energy ไว้ใช้สแปมสกิลต่างๆ กันได้อย่างสบายใจ และอีกสกิลหนึ่งก็คือสกิล Blessing จะเอาไว้ใช้เพื่อเติมค่าพลังชีวิตและค่า shield ให้กับตัวของเรา และยูนิตพันธมิตรทุกคนที่อยู่รอบๆ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ build ของ Trinity อันที่สองของลุงแมวเนี่ย ลุงแมวก็จะขอตั้งชื่อมันว่า อายุวันโนสุขขังพลัง โดยจะมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับ Mod Umbral Intensify เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น Mod Narrow Mind Prime Continuity และ Constitution เพื่อเพิ่มระยะเวลาของ buff จากสกิล Blessing ให้สามารถคงอยู่ได้นานที่สุด Mod Streamline และ Fleeting Expertise ที่ rank สี่ เพื่อลดอัตราการใช้ค่า Energy ของสกิลต่างๆ ลง ให้เหลืออยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น Mod Speed Drift เพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่ง และการใช้งานสกิลต่างๆ ขึ้นไปอีกเล็กน้อย และสุดท้ายก็คือ Mod Umbral Vitality และ Adaptation เพื่อเพิ่มความถึกให้กับตัวละคร Trinity ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ Arcane เนี่ย ก็เหตุผลเดียวกันกับใน build แรกของลุงแมวเลยครับ ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Trinity ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็จะเน้นไปที่การใช้งานสกิล Blessing เป็นหลัก เพื่อเติมค่าพลังชีวิตและค่า shield ให้กับตัวของเรา และยูนิตพันธมิตรทุกคนที่อยู่รอบๆ แถมยังเป็นการแจก buff ที่จะช่วยลดทอนความเสียหายต่างๆ ลงไปได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วยล่ะครับ ส่วนสกิล Energy Vampire เนี่ย ลุงแมวก็จะเอาไว้ใช้เพื่อเติมค่า Energy ให้กับตัวเอง ในยามที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระยะรัศมีของสกิลดังกล่าวใน build นี้เนี่ย มันสั้นเอามากๆเลยล่ะครับ และสำหรับ build ของ Trinity อันสุดท้ายของลุงแมวเนี่ย ลุงแมวก็จะขอตั้งชื่อมันว่า สายใยแห่งรัก โดยจะมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับ Mod Umbral Intensify เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น Mod Narrow Mind และ Prime Continuity เพื่อเพิ่มระยะเวลาของ buff จากสกิล Blessing และสกิล Link ให้สามารถคงอยู่ได้นานขึ้น Mod Stretch และ Cunning Drift เพื่อชดเชยให้แก่ค่า Range ที่สูญเสียไป Mod Streamline และ Fleeting Expertise ที่ rank สาม เพื่อลดอัตราการใช้ค่า Energy ของสกิลต่างๆ ลงให้เหลืออยู่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และสุดท้ายก็คือ Mod Umbral Vitality และ Adaptation เพื่อเพิ่มความถึกให้กับตัวละคร Trinity ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ Arcane เนี่ย ก็เหตุผลเดียวกันกับใน build แรกของลุงแมวเลยครับ ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Trinity ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็จะเน้นไปที่การใช้งาน Skill Blessing คู่กับ Skill Link เป็นหลัก เพื่อ buff ตัวเองให้มันถึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็ใช้อาวุธที่พกมาด้วย ไล่หวดศัตรูไปได้แบบยาวๆเลยครับ โดยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Skill Link เนี่ย นอกจากมันจะช่วยลดความเสียหายให้กับตัวของ Trinity ได้แล้ว มันก็ยังทำให้ตัวของ Trinity นั้นไม่ติดสถานะผิดปกติใดๆ อีกด้วยล่ะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถใช้งานอาวุธที่มีแรงระเบิดได้อย่างสบายใจ โดยที่ไม่ต้องกลัวอาการชะงัก หรือว่าล้มลงใดๆเลยนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องคอยระวังให้ดีเกี่ยวกับ Trinity ใน build นี้นั่นก็คือ อย่าเผลอปล่อยให้ buff หมดเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นแล้ว ระวังจะวูบแบบไม่รู้ตัวเอานะจ๊ะ และก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบาย